มาดูเรื่องราวความรักนะครับของเหล่าตัวละครในเรื่องวันพีซกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนได้มีรูปแบบความรักในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยถ้าจะพูดถึงนะครับความรักในเรื่องวันพีซนั้นมันก็มีความรักนะครับหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบดีไม่ดีหรือยังไงก็แล้วแต่วันนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับอย่างวันวาเลนไทน์เราก็ควรจะพูดถึงความรักกันบ้างดีกว่านะครับแต่จะไม่ได้แบบว่าความรักนะครับในรูปแบบเดียวกันนะแบบว่าชายรักหญิงอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นความรักนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับที่มีการนำเสนอในเรื่องวันพีชว่าจะเป็นรักข้างเดียวรักผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่มากมายวันนี้จะนำเสนอทุกท่านนะครับได้เข้าสู่โลกแห่งความรักในเรื่องวันพีชกันนะครับแหมยิ่งพูดเหมือนจะยิ่งงงใช่ไหมโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมนะครับเรื่องราวความรักในเรื่องวันพีชกันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับสำหรับคู่ของซิลเวอร์เรรี่แล้วก็ป้าแช็กกี้คู่รักนะครับที่อาจารย์โอดานั้นให้คำนิยามแหละครับว่าคู่รัก romantic partner นะครับหรือนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเป็นคู่รักผัวเมียกันนี่แหละอันนี้ก็ศัพท์ชาวบ้านนะครับที่แบบง่ายสุดๆแล้วซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นได้ทำการยุบไปนะครับหลังจากนั้นซิลเวอร์เรรี่นะครับก็มาได้ลงหลักปักฐานนะครับที่เกาะชาบอนดี้นะครับและนะครับก็มี partner โรแมนติกนะครับก็คือป้าแช็กกี้นี่แหละที่อยู่ด้วยกันมานะครับหลังจากที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นล่มสลายไปซึ่ง2คนนี้เนี่ยก็ออกแนวผัวหาบเมียคอนเลยนะครับก็คือเมียนั้นก็เปิดร้านเหล้านะครับในการดูแลกิจการหาเงินเข้าบ้านส่วนซิลเวอร์เรรี่นั้นก็ทำงานเป็นช่างคุมเรือนะครับให้กับพวกหน้าใหม่ที่ต้องการนะครับจะลงไปนะครับในทะเลแถบนิวเวิลด์ซึ่งมันก็ต้องผ่านอาณาจักรมนุษย์เงือกใช่ไหมซิลเวอร์เรรี่ก็ยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนะครับส่วนอาชีพรองนั้นเนี่ยก็ไปเล่นไฮโลไฮโลปอกดงปอกเด้งก็แล้วแต่แล้วกันนะครับก็คือส่วนนั้นก็จะเป็นอาชีพรองของซิลเวอร์เรรี่ซึ่งแน่นอนความรักของ2คนนี้เนี่ยก็ออกแนวผู้ใหญ่หน่อยนะก็ไม่ได้โจ่งแจ้งอะไรมากมายแต่นะครับมันจะมีช็อตหนึ่งที่ป้าแช็กกี้นั้นเนี่ยเคยเป็นนะครับจักรพรรดินีนะครับของอเมซอนลิลี่มาก่อนคือทางด้านซิลเวอร์เรรี่ในฐานะลูกเขยละกันนะครับของอาณาจักรนี้นะครับก็ไปช่วยนะครับคนในอาณาจักรนี้บ่อยครั้งมากๆซึ่งมันก็จะเป็นสไตล์ความรักนะครับของคู่คนแก่ละกันนะครับที่อาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากมายอะไรนะครับแต่นับได้ว่าเป็นความรักนะครับที่สวยงามละกันนะครับในโลกของวันพีซมาต่อที่คู่ที่2ละกันนะครับเป็นรักที่ผิดหวังนะครับของยูทัศน์กัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์นะครับไอ้นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคิลเลอร์กับคิดเนี่ยเคยรักกันนะแต่2คนนี้ในอดีตนั้นนะครับเคยมีรักแรกนะครับเป็นคนคนเดียวกันนะครับซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะครับก็จะชื่อว่าชิลตันโดรุยะไนกะจังนะครับซึ่ง2คนนี้โอ้โหก็คือชอบผู้หญิงคนเนี้ยแบบมากๆเลยนะครับเป็นรักแรกและกันในวัยเด็กของทั้ง2คนด้วยเหตุการณ์เนี่ยก็คือทั้ง3คนไปกินอูด้งแกงกะหรี่ด้วยกันนะครับหลังจากกินเสร็จแล้วคิดกับคิลเลอร์ก็เห็นว่าโดรุยาไนกะจังเนี่ยตัวเปื้อนนะครับจนกลายเป็นสีน้ำตาลไปทั้งตัวเลยนะครับก็เลยหัวเราะในตัวของเธอผู้หญิงนั้นนะครับก็โกรธนะครับจึงกระทืบทั้งสองคนสเละเทะไปหมดเลยและนี่นะครับก็คือเป็นความทรงจำในวัยเด็กนะครับที่เจ็บปวดของทั้งสองคนนะครับก็เป็นความรักในวัยแรกรุ่นละกันเป็นรักแรกของทั้งสองคนนะครับที่ผิดหวังนะครับและนี่ก็เป็นต้นเหตุด้วยนะ ว่าทำไมกันนะครับทางด้านของคิดกับคิลเลอร์นะครับทั้งสองคนเนี่ยไม่ชอบกินเลยนะครับอูด้งแกงกะหรี่เพราะมีต้นเหตุนะครับจากหญิงสาวในรักแรกของพวกเขานะครับในสมัยเด็กๆมาต่อที่คู่ที่3กันดีกว่านะครับก็คือคู่ของแฮนค็อกแล้วก็ลูฟี่นะครับคู่นี้เนี่ยผมใช้คำนิยามแล้วกันว่าเป็นคู่นะครับที่รักข้างเดียวสำหรับโบอาแฮนค็อกนับได้ว่าเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับในเรื่องวันพีซที่สวยงามที่สุดแล้วนะครับเรียกได้ว่าสวยสุดๆเลยล่ะในเรื่องในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเธอนั้นนะครับก็มีหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นที่มอบให้กับจักรพรรดิอย่างลูฟี่หมวกฟางนะครับแต่ลูฟี่ของเรานั้นก็ no สน no care นะครับไม่ได้ใส่ใจในตัวของแฮนค็อกเลยจึงนับได้ว่านะครับเป็นรักข้างเดียวและการสลับแฮนค็อกที่มอบให้กับลูฟี่โดยแฮนค็อกนั้นมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูฟี่ทำนะครับว่าลูฟี่นั้นดีลูฟี่นั้นหล่อนะครับลูฟี่แค่ขยับหนึ่งทีก็หล่อแล้วตดหนึ่งทีก็ว่าหอมนี่แหละนะครับเป็นความรักรูปแบบหนึ่งและกันที่แฮนค็อกนั้นพยายามนะครับจะพิชิตใจในตัวของลูฟี่จึงทำให้นะครับนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความรักที่แฟนคลับวันพีชก็ลุ้นแหละครับว่าพี่ฟี่ของเรานั้นจะรับรักนะครับในตัวของแฮนค็อกหรือเปล่าในอนาคตนะครับเพราะตอนนี้เรือลำนี้เนี่ยมันก็แล่นฉิวเลยนะครับมีแต่คนเชียร์โดยเป็นรักข้างเดียวของแฮนค็อกนะครับที่มอบให้กับลูฟี่นะครับบางทีเนี่ยไอ้รักแบบเนี้ยถ้าใครดูการ์ตูนมันจะรู้สึกรำคาญใช่ไหมแต่สิ่งที่แฮนค็อกทำให้กับลูฟี่นั้นมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยนะครับจึงนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ละกันที่แฟนคลับวันพีซนั้นโคตรจะเชียร์แบบสุดๆเลยมาต่อที่คู่ที่4นะครับความรักนะครับของโปรโตกัสดีโรกนะครับที่มอบให้กับลูกชายของเขาอย่างโปรโตกัสดีเอสซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมยอมรับมากๆเลยนะครับสำหรับความรักนะครับที่โปรโตกัสดีโรกนั้นมอบให้กับลูกชายของตนเองอย่างเอสนะครับเพราะเธอนั้นต้องทนอุ้มท้องนะครับยาวนานกว่า 20 เดือนนะครับเพื่อให้พ้นสายตาของทหารเรือเพื่อไม่ให้ทหารเรือรับรู้แหละครับว่ามีลูกชายนะครับของราชาโจรสลัดนั้นเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นซึ่งผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆเลยนะคือคนปกติเนี่ยจะคลอดลูกใช่ไหมก็ต้องใช้เวลา 9 เดือนนะครับให้นานสุดเลย 10 เดือน 11 เดือนนะครับอันนี้คือโคตรนานเลยนะแต่โปรโตกัสดีโรกนั้นนะครับใช้เวลาถึง 20 เดือนนะครับในการอุ้มท้องลูกอยู่ซึ่งแน่นอนการกระทำครั้งนี้ของเธอนะครับยังไงเธอต้องไม่รอดนะเธอจะต้องตายนะครับแต่เธอนั้นยอมเสียสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อให้ลูกชายของตนเองนั้นยังมีชีวิตรอดอยู่นับได้ว่ามันเป็นความรักนะครับที่โคตรจะดีงามเลยที่คนเป็นแม่นั้นยอมทุกสิ่งทุกอย่างและกันเพื่อให้ลูกนั้นยังมีชีวิตอยู่ยังสามารถนะครับใช้ชีวิตต่อได้ในอนาคตหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมไม่พูดถึงโรเจอร์หรอความรักที่โรเจอร์นะครับมอบให้กับโปรโตกัสดีโรกไอเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนนะว่าโรเจอร์นะครับรักขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่แกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าตัวเองนั้นจะต้องตายใช่ไหมการที่พี่แกนั้นมีลูกเนี่ยหลักๆเลยนะครับเพราะว่าต้องการให้ลูกชายของตนเองนะเนี่ยสามารถคว้าวันพีชได้ในอนาคตมากกว่านะครับก็เลยไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วพี่แกรักเมียของพี่แกหรือเปล่านะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วความยากลำบากทั้งหมดนี้มันก็ตกมาอยู่ที่เมียของพี่แกล้วนๆเลยมาต่อที่ความรักคู่ต่อไปนะครับสำหรับเบนชิน่าแล้วก็ยาซบนะครับคุณพ่อสุดส้นทีนนะครับประจำเรื่องวันพีชที่ทิ้งลูกทิ้งเมียนะครับเพื่อไปออกตามหาความฝันของตนเองเชื่อว่าหลายคนคงงงเลยครับว่าเอ๊ะความรักคู่นี้เนี่ยมันมาใส่ในเรื่องความรักของวันพีชได้ยังไง จริงๆเนี่ยผมว่ามันสามารถใส่ได้นะเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับเบนชิน่าที่รักในตัวของยาซบสุดๆเลยถึงแม้นะครับว่ายาซบนั้นจะทิ้งเธอไปนะครับเพื่อไปตามหาความฝันนะครับโดยให้เธอนั้นอยู่กับลูกแต่แน่นอนนะครับคนเราเนี่ยจะรักใครสักคนหนึ่งได้คนคนนั้นมันจะต้องดีกับเธอมาก่อนแน่นอนจึงทำให้เรื่องราวตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้รู้เรื่องลึกหนาบางอะไรมากแต่เชื่อว่านะครับความรักที่เบนชิน่านั้นมีให้กับยาซบนั้นมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเธอนั้นยอมให้ยาซบนั้นออกไปตามหาความฝันของตนเองนะครับและในท้ายที่สุดลูกของเธอนั้นนะครับก็เติบโตมาได้ดีเลยนะครับอย่างอูซบเนี่ยก็คือจริงๆก็โอเคเลยนะในท้ายที่สุดแล้วอูซบนั้นนะครับก็มีศักดิ์ศรีของตนเองนะครับและออกเดินเรือนะครับโดยออกตามความฝันโดยแน่นอนสักวันหนึ่งนั้นเขาคงอยากจะไปเจอพ่อของเขานะครับในท้ายที่สุดแล้วเบนชิน่านั้นก็คงจะภาคภูมิใจนะครับว่าความรักของเธอที่มอบให้กับสามีมันสามารถส่งต่อให้ลูกของเธอนั้นนะครับไม่ได้เกลียดพ่อของตนเองได้มาต่อที่คู่ต่อไปสำหรับวิโอเลตนะครับกับโดฟามิงโกนะครับสำหรับคู่ความรักนะครับในรูปแบบผู้ใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับวลีเด็ดวลีดังนะครับที่บอกว่าผู้หญิงนั้นชอบผู้ชาย bad bad นะครับอันนี้แหละเข้ากับวิโอเลตมากๆเลยเพราะถึงแม้ว่าดอฟฟี่นั้นจะทำไม่ดีไม่งามนะครับต่อครอบครัวของเธอนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเธอนั้นก็มีสายสัมพันธ์นะครับในแบบผู้ใหญ่กับดอฟฟี่ซึ่งถึงแม้จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับสรุป2คนนี้เนี่ยรักกันนะครับฉันผัวเมียนะครับแบบว่ารักกันแบบมากๆเลยนะครับอยากจะใช้ชีวิตต่อเป็นผัวเมียในอนาคตหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพียงแค่ความรักนะครับของคนหนุ่มสาวที่แบบว่า one night stand นะครับคบกันด้วยเซ็กมากกว่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สวยงามละกันนะครับเราจะได้เห็นมุมมองที่หลากหลายที่อาจารย์โอดานั้นได้เขียนมาเลยครับว่าวันพีซนั้นเห็นไหมมันจะมีความรักที่หลากหลายมากเลยไม่ว่าความรักที่แม่มีต่อลูกความรักของคู่ชายหนุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นความรักนะครับที่ออกแนว one night stand ที่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ถึงเวลาที่ต้องจบนะครับก็คือไม่สามารถสานต่อสายสัมพันธ์นี้ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่ความรักชั่วข้ามคืนนะครับหรือ one night stand เท่านั้นนะครับของคู่หนุ่มสาวแล้วกันนะครับสำหรับดอฟฟี่แล้วก็วีโอเลตมาต่อที่คู่ต่อไปนะครับสำหรับเบบี้ไฟแล้วก็ไซนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของเบบี้ไฟเนี่ยเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากเลยนะกับความรักของเธอเพราะเธอนั้นเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมจึงทำให้เธอนั้นเนี่ยก็รักทุกคนเลยละกันใครที่เป็นผู้ชายนั้นเธอก็หลงรักหมดทุกคนเลยนะครับแต่แน่นอนไอ้ความรักที่เธอมอบให้กับคนอื่นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความรักที่ดีความรักที่จีรังอะไรเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับเธอนั้นก็จะต้องถูกทิ้งไปใช่ไหมเพราะไม่ได้มีใครจริงจังกับเธอสักคนหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดนะครับเธอนั้นก็ได้มาแต่งงานกับไซนะครับซึ่งอันนี้แหละผมว่าเป็นความรักที่ดีนะเพราะไซก็นับได้ว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยละกันนะครับที่ได้มาเคียงคู่กับเบบี้ไฟและทำให้ความรักของเบบี้ไฟนั้นสามารถเติมเต็มได้กับสิ่งที่เธอขาดในวัยเด็กจนในท้ายที่สุดแล้วเธอก็มีความสุขมากๆเลยนะครับจนลืมนะครับอดีตกัปตันของตัวเองอย่างโดฟามิงโกไปเลยและในตอนนี้นะครับเธอก็คงจะสานต่อความรักของเธอที่สวยงามนะครับกับพี่ไซของเราและอนาคตนั้นเราคงได้เห็นนะครับบทบาทของเธอแน่นอนเพราะว่าไซนั้นก็เป็นหนึ่งในกองเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเราคงได้เห็นบทบาทของเธอแน่ๆในอนาคต มาต่อที่ความรักต่อไปนะครับสำหรับโคสุกิโทคินะครับที่มอบให้กับสามีของตนเองอย่างโคสุกิโอเด้งแล้วก็ลูกทั้งสองนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิโยรินะครับแล้วก็โมโนสุเกะก็แน่นอนสำหรับโทคินั้นเป็นหญิงนะครับที่เดินทางข้ามมาที่อนาคตนะครับซึ่งเธอก็มีภารกิจที่สำคัญของตัวเองในแรกเริ่มแต่ในท้ายที่สุดนะครับก็มาตกหลุมรักนะครับกับซามูไรหนุ่มอย่างโคสุกิโอเด้งซึ่งเธอนั้นทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยานะครับหรือแม่ได้ดีมากๆเลยเพราะเธอนั้นเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้นะครับภารกิจในการแก้แค้นของตระกูลโคสุกินั้นประสบผลสำเร็จซึ่งในท้ายที่สุดทั้งหมู่ทั้งมวลนะครับที่เธอทำนั้นเป็นเพราะความรักนะครับที่เธอนั้นมอบให้กับชายผู้ที่เธอรักที่สุดเลยอย่างโอเด้งแล้วก็ลูกของเธอนะครับทั้งสองคนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและในท้ายที่สุดเธอนั้นต้องยอมเสียสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อให้สามารถสานต่อความรักเกียรติยศนะครับของสามีของตนเองนั้นให้กลับมาเป็นดังเดิมได้นะครับผมนับได้เลยแหละครับว่าเป็นหนึ่งความรักที่ดีเลยที่ทางด้านของโทคินั้นมอบนะครับให้กับคนในครอบครัวของตนเองแล้วก็มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับสำหรับคู่ของปู่กราฟนะครับที่มอบความรักนะครับให้กับหลานชายของตนเองอย่างลูฟี่แน่นอนนะครับกราฟนั้นนะครับเป็นวีรบุรุษกองทัพเรือนะครับเป็นคนที่แบบโคตรจะแมนเลยแต่เขานั้นนะครับเป็นคนที่รักหลานของตนเองมากๆเลยอย่างลูฟี่นะครับซึ่งกราฟมักจะบอกเสมอแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยก็อยากจะได้ความรักนะครับที่ตอบแทนจากหลานของตนเองบ้างจึงทำให้กราฟนั้นเมื่อเห็นลูฟี่นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะภูมิใจในตัวของหลานของตัวเองสุดๆเลยซึ่งมันเป็นความรักนะครับที่พวกเราแฟนคลับวันพีซรับรู้ได้เลยแหละครับว่ากราฟนั้นนะครับถึงจะมีหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่เขานั้นจะรักหน้าที่ของตัวเองมากๆแต่ในท้ายที่สุดแล้วสำหรับลูฟี่นั้นนะครับลูฟี่คือทุกอย่างสำหรับกราฟเลยนะครับเพราะกราฟนั้นรักในหลานคนนี้มากๆและหวังว่าในอนาคตนั้นกราฟนั้นก็คงจะแสดงสิ่งที่มันดีๆละกันให้พวกเราได้เห็นแหละครับว่าปู่แกนั้นน่ะคิดยังไงกับหลานของแกนะครับปู่แกนั้นจะสามารถนะครับละเว้นหน้าที่ของตัวเองเพื่อหลานของตนเองได้อีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับในโลกของวันพีซนะครับจริงๆมันมีอีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นคู่นู้นคู่นี้นะครับแต่ไล่เรียงมาคงไม่หมดนะครับเดี๋ยววันหลังก็คงทำแหละเป็นคู่รักเลยแบบว่าคู่รักกันเลยวันพีซนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับหรือจะเป็นคู่อกหักก็ได้เดี๋ยววันหลังจะทำให้ทุกคนได้รับชมกันก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเนื่องด้วยวันแบบว่าวันวาเลนไทน์ละกันนะครับเทศกาลแห่งความรักในช่วงนี้ก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับก็จะไปดีมาดีละกันนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องป้องกันก่อนละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วแต่ในท้ายที่สุดแล้วการป้องกันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าในช่องของเราก็จะมีทั้งเด็กวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ดูกันเยอะผมก็คงไม่สามารถห้ามได้หรอกคนมันจะทำอะไรกันนะผมจะไปห้ามได้ยังไงถูกไหมแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับการป้องกันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับซึ่งทุกอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นไปนะครับเราไม่สามารถฝืนโลกได้หรอกครับแต่เพียงแค่เรานั้นนะครับต้องรู้จักดูแลและกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงก็หวังว่าทุกคนนั้นจะมีความสุขและการสับเทศกาลนะครับอย่างวาเลนไทน์นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage และปัจจุบันก็มีแอป TikTok ด้วยนะครับก็รับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ